อลิสาเป็นเด็กสาวหน้าตาดีจากอำเภอเล็กๆ ที่ใครเห็นก็บอกว่าอนาคตน่าจะไปได้ไกล ตอนมัธยมต้น เธอเริ่มคบกับวายุ หนุ่มขี้อายใจซื่อ ที่เชื่อว่าความรักคือการดูแลกัน พวกเขาคบกันแบบวัยรุ่นที่ยังไม่รู้จักคำว่าเบรก แล้ววันหนึ่ง อลิสาก็ท้อง เด็กหญิงตัวเล็กๆคนนั้นชื่อว่าน้องพิมพ์ แต่การเป็นแม่ไม่ได้ทำให้อะไรหยุดลงเลย โดยเฉพาะความสามารถในการคุยหลายคน หลังคลอด อลิสาไม่ได้พักเหมือนแม่คนอื่น เธอเปิดตี้แชทเต็มระบบ ตอนเช้า เธอคุยกับพี่ก๊อฟ เจ้าของแบรนด์อาหารเสริมที่เปย์หนัก พี่ หนูขอค่าขวดนมหน่อย เดี๋ยวลูกหนูไม่มีแรงเรียกคำว่าป๊าเลยนะ กลางวัน เธอส่งข้อความหาพี่บอส เจ้าของร้านกาแฟ เครียดเลยพี่ หอจะตัดน้ำแล้ว หนูไม่อยากให้น้องพิมพ์อาบน้ำจากขวดครึ่งลิตรอะ ตอนเย็น เธอหว่านล้อมพี่ภพ พนักงานออฟฟิศสายละมุน หนูอยากได้ไอโฟนไว้วิดีโอคอลกับลูกตอนหางาน หนูสู้จริงๆนะ กลางคืน เธอขึ้นไลฟ์สายตาเศร้าคุยกับพี่เจ อยู่คนเดียวมันทรมานอะพี่ คุยกับใครก็ไม่มีใครเข้าใจ หนูมีแค่พี่เลย รายรับต่อวันมั่นคงกว่างานประจำ ต่างคนต่างโอน ไม่รู้จักกัน แต่รู้จักอลิสา แล้ววันหนึ่ง มีคนชื่อมิสเตอร์แดเนียลทักมาทางแอปหาคู่ หนุ่มต่างชาติ ดูดี พูดจาสุภาพ และโอนไว เขาบอกว่า มาเริ่มชีวิตใหม่ด้วยกันที่ดูไบ อลิสาไม่ลังเล เธอทิ้งทุกคนและบินตามฝัน แต่ฝันนั้นไม่ใช่ดูไบ เธอลงที่อินเดีย พาสปอร์ตโดนยึด ข้าวมื้อแรกเป็นข้าวบูด และเสียงแรกที่ได้ยินคือ ไปขอเงินตรงนั้น 3 เดือนต่อมา ภาพอลิสาอุ้มน้องพิมพ์ขอเงินอยู่กลางแยกไฟแดง โผล่ในเพจเตือนภัยหญิงไทย พร้อมข้อความที่ว่า กลับบ้านหนูที หนูอยากกอดลูก เมื่อสถานทูตส่งเธอกลับ ไม่มีใครไปรอที่สนามบิน ไม่มีพี่ก๊อฟ ไม่มีพี่บอส ไม่มีพี่ภพ ไม่มีพี่เจ มีแค่น้องพิมพ์ ที่ยื่นตุ๊กตาเก่าๆมาให้ และพูดเบาๆว่า แม่ไม่ต้องเก่ง ขอแค่ไม่โกหกใครอีกได้ไหม บทเรียนจากเรื่องนี้ สปรางเก่งไม่เท่ารู้ทันคนที่ขับขบวน ความรักไม่ใช่กระเป๋า จะสะพายหลายใบพร้อมกันได้ก็จริง แต่สุดท้ายก็ล้า คนเป็นไม่ใช่คนที่รักเสมอไป และไม่ว่าจะโกหกเก่งแค่ไหน ก็แพ้ความจริงอยู่ดี